ความรักไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจ แต่คือพลังงานบางอย่างที่แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายได้ไม่หมด สวัสดีค่ะทุกคน ที่แซนดี้แอนออลกราบรายงานตัวอีกแล้วจ้า อี พี นี้ขอชวนมาฟังอะไรสนุกสนุกเบาๆ แต่มีกึ๋นกับเรื่องพลังงานของความรัก ใครที่เคยรัก รักอยู่ หรือรักตัวเองเหมือนยืนหนึ่ง มาค่ะ มุมนี้น่าคิดมาก ความรักคือพลังงานจริงหรอ จริงสิจ๊ะ เวลาเรารักใครดีๆ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอย่างโดพามีน ออกซิโตซิน ซึ่งมันคือพลังงานบวกที่เปลี่ยนทั้งอารมณ์ ความคิดประหยัดแรงบันดาลใจลีน่า บางทีแค่คิดถึงใครแรงๆ ก็โผล่มาเฉย เห็นไหม พลังงานมันส่งถึงกันได้จริงๆ แล้วมันเปลี่ยนเราได้ยังไงอะ เคยไหม อยู่ดีๆ ก็ใจเย็นลง ขยันขึ้น อยากพัฒนาตัวเองเพราะมีใครสักคนในใจ แต่ถ้าไปรักผิดคนเหมือนพลังโดนดูดจนใจโทรมทุกวัน จิตวิทยาเรียกว่า emotional energy shift รักดีหัวใจฟู ร่างกายสดชื่น รัก toxic แบตหมดทุกวันแบบไม่รู้ตัว เชื่อไหมพลังรักเปลี่ยนโลกได้จริง วิจัยบอกเลยว่าคนที่รู้สึกรัก ไม่ว่าจะรักจากใคร ควรรักครอบครัวหรือหมาน้อย จะเครียดน้อย อุ่ยช้ากว่า แล้วฟื้นฟูไวกว่าอีกนะ แล้วจะดึงดูดพลังรักดีๆยังไง เริ่มรักตัวเองก่อน ให้พลังงานดีๆกับตัวเอง คิดดีพูดดี ความคิดคือคลื่นที่ส่งออกไปนะ อยู่ใกล้คนใจดีกลิ่นน้ำหอมแห่งพลังงานดีมีอยู่จริง ขอบคุณรักที่เคยมี แม้จบไปแล้ว แต่มันเคยสอนให้เราเติบโต ความรักที่ดีไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์นะ แต่มันคือพลังงานบางอย่างที่ช่วยเรายืนขึ้นอีกครั้ง ในวันที่แทบไม่มีแรงเลยอะถ้าเธอกำลังรู้สึกหมดพลัง ลองมามองไปรอบๆตัวดู ความรักอาจอยู่ตรงนั้นนานแล้ว อาจไม่ใช่คนรัก แต่อาจเป็นตัวเธอเองก็ได้นะ ถ้าคลิปนี้เติมพลังให้หัวใจ อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ และกดติดตามพี่แซนดี้แอนเอาไว้ด้วยนะ เพราะความรักครั้งหน้า พี่จะพาไปสำรวจอีกมุมที่ใครเขาไม่ค่อยพูด แต่พลังมันแซ่บไม่เบาเลยนะ บาย